สวัสดีค่ะ พบกับรายการโลกกว้างกับภาษาอังกฤษทาง FM 107.25 MHz สถานีวิทยุมหาวิทยาลัยนเรศวรกันอีกครั้งนะคะ วันนี้ดิฉันพรวี ธนิเทศรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ โดยดิฉันจะรับหน้าที่ในทุกวันพุธที่ 2 และพุธที่ 4 ของเดือน ซึ่งรายการของเราจะออกอากาศในทุกวันจันทร์และวันพุธเวลา 8 น.ถึง 8 น.30 น.และนอกจากจะรับฟังทางวิทยุแล้ว คุณผู้ฟังก็ยังสามารถติดตามรายการโลกกว้างกับภาษาอังกฤษ รวมทั้งรายการต่างๆของสถานีวิทยุมหาวิทยาลัยนเรศวรได้ทาง YouTube ที่ช่อง NURADIO อีกช่องทางหนึ่งค่ะ ค่ะที่จบไปเมื่อต้นรายการนะคะ ที่เราเปิดเพลงไปเมื่อต้นรายการนั่นคือเพลง Sorry Seem to be the Hardest Word ของ Elton John ค่ะ ซึ่งจากชื่อเพลงก็จะแปลได้ว่าคำขอโทษดูจะยากเกินไปที่จะกล่าวออกมา ก็เป็นเพลงสุดคลาสสิกของ Elton John แล้วก็น่าจะเป็นเพลงโปรดของหลายๆคนนะคะ รวมของดิฉันด้วยเป็นเพลงโปรดของดิฉันด้วยเช่นกัน วันนี้ที่เปิดรายการด้วยเพลงนี้ก็เพราะว่าคำว่า sorry ในชื่อเพลงนี้เองค่ะคำว่า sorry นี่น่าสนใจนะคะ เพราะว่าไม่ได้แปลว่าขอโทษตามความหมายในชื่อเพลงอย่างเดียวนะคะ แต่ว่า sorry ยังมีความหมายหมายถึงเสียใจได้อีกด้วยค่ะ นอกจาก sad sorry ที่เราคุ้นเคยกันที่หมายถึงเสียใจแล้ว ในภาษาอังกฤษก็ยังมีอีกหลายคำเลยนะคะ ที่มีความหมายแสดงถึงความเสียใจ ในวันนี้รายการโลกกว้างกับภาษาอังกฤษของเราก็จะพาคุณผู้ฟังมารู้จักกับคำที่เกี่ยวข้องในความหมายถึงความเศร้าเสียใจในภาษาอังกฤษกันค่ะ เพื่อที่จะได้เลือกใช้ได้อย่างหลากหลาย แล้วก็ตรงกับความต้องการนะคะ เรามาเริ่มกันที่คำแรกกันก่อนเลยค่ะคำที่คุ้นหูทุกคนแน่นอนนั่นคือคำว่า sorry sorry อย่างที่เกริ่นไปแล้วนะคะคำนี้ไม่ได้แปลว่าขอโทษอย่างเดียว เพราะว่ายังแปลว่าเสียใจได้อีกด้วย เช่นในประโยคว่า I'm sorry to hear that. I'm sorry to hear that ประโยคนี้แปลว่าฉันเสียใจที่ได้ทราบเรื่องนั้น เสียใจที่ได้ยินเรื่องนั้นหรือได้เสียใจกับเรื่องนั้นด้วยที่ได้รับทราบมา ก็คือจะใช้ในกรณีที่คุณอาจจะได้ยินข่าวร้ายหรือว่าเรื่องไม่ดีมาเรื่องของความสูญเสียนะคะ แล้วก็อยากจะแสดงความเสียใจกับคู่สนทนา ก็สามารถใช้ประโยคนี้ได้ ซึ่ง I'm sorry to hear that ไม่ได้แปลว่า ฉันขอโทษที่ได้ยินอย่างนั้นนะคะ ประโยคที่ใช้ sorry ในการแสดงความเสียใจต่อการสูญเสียก็เช่น I'm sorry for your loss. I'm sorry for your loss. ฉันเสียใจกับการสูญเสียของคุณ I'm sorry about that. I'm sorry about that. ฉันเสียใจกับเรื่องนั้นด้วย คำต่อมานะคะ regret regret แปลว่า เศร้าเสียใจ คล้ายกับ sorry นะคะ จริงๆแล้ว regret ความหมายก็เหมือนกับคำว่า sorry ก็คือเป็นการแสดงความเสียใจ แต่ก็ไม่เหมือนกันซะทีเดียว เพราะคำว่า sorry สามารถใช้ในความหมายของคำว่าขอโทษได้ด้วย แต่ regret นี้จะใช้ในความหมายว่า เสียใจเสียดายในสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว ไม่ได้มีความหมายถึงการขอโทษนะคะ แต่ว่าเสียใจในสิ่งที่ได้เกิดขึ้นแล้ว มันไม่ควรจะเกิดขึ้นเลยประมาณนั้น ตัวอย่างการใช้ regret ในการแสดงความรู้สึกเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวผู้พูดก็เช่น I deeply regret what I said. I deeply regret what I said. ฉันรู้สึกเสียใจอย่างสุดซึ้งกับสิ่งที่ฉันได้พูดออกไป หรือ The situation had filled me with regret. The situation had filled me with regret. อันนี้ใช้เป็น regret เป็น noun นะคะ สถานการณ์นี้ทำให้ฉันรู้สึกเต็มไปด้วยความเสียใจจะรู้สึกเสียใจอย่างมากกับเหตุการณ์ กับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ตอนนี้ regret เป็น verb ได้ regret เป็น noun ได้เช่นกันนะคะ หรือ regret ที่เป็นคำกริยาก็อาจจะใช้ในกรณีที่เป็นจดหมายเพื่อแสดงความเสียใจอย่างเป็นทางการ เช่น I regret to inform you that your son passed away in the battlefield. I regret to inform you that your son passed away in the battlefield. มีความเสียใจเป็นอย่างยิ่งที่จะแจ้งให้คุณทราบว่าลูกชายของคุณได้จากไปในสมรภูมิในสงครามนะคะ อันที่จริงแล้วเราสามารถใช้ regret แล้วก็ be sorry เพื่อบอกความรู้สึกเศร้าและผิดหวังของบางคนเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น หรือบางสิ่งที่ได้ทำลงไป โดยใช้ได้เช่นกันนะคะ โดย regret จะมีความหมายเป็นทางการมากกว่า be sorry โดยเราสามารถพูดว่า you regret something หรือว่า you are sorry about it ก็ได้เช่นกัน เช่น I immediately regretted my decision. I immediately regret my decision. ฉันรู้สึกเสียใจอย่างมากกับการตัดสินใจของฉัน ฉันรู้สึกเสียใจอย่าง immediately คืออย่างทันทีทันใดกับสิ่งที่ฉันได้ตัดสินใจลงไปแต่จะใช้ว่า John was sorry about leaving suddenly. John was sorry about leaving suddenly. John รู้สึกเสียใจที่ออกมาอย่างกระทันหันค่ะ นอกจาก regret แล้วนะคะ ก็ยังมี grieve grieve เป็นคำกริยาเช่นเดียวกับ regret นะคะ แต่ว่าต้องระวังตอนใช้ด้วยนิดนึง เพราะว่ามี 2 ความหมายคือ grieve ที่เป็น intransitive verb หรือว่าคำกริยาที่ไม่ต้องการกรรมที่นี้ grieve อ่ะ grieve ก็จะแปลว่าเสียใจสลดใจ และในขณะเดียวกัน grieve นี้ก็สามารถมีความหมาย แปลว่าทำให้เสียใจหรือทำให้สลดใจได้อีกเช่นกันนะคะ ในกรณีนี้ grieve เป็น transitive verb หรือว่า verb ที่ต้องมีคำมีนามหรือว่ามีกรรมมาต่อท้ายนั่นเอง Grieve มีได้สองความหมายนะคะ แปลว่าเสียใจสลดใจนี้ไม่ต้องการกรรม หรือว่าแปลว่าทำให้เสียใจทำให้สลดใจนี้ต้องมีกรรมมาต่อท้าย ตัวอย่างการใช้ grieve ในประโยคที่เป็น intransitive verb หรือ verb ไม่ต้องการกรรมก็เช่น It's not reasonable to grieve when it comes to an end. It's not reasonable to grieve when it comes to an end. มันไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่จะมาเศร้าโศกเสียใจในเมื่อเรื่องมันจบไปแล้ว Grieve ในที่นี้มีความหมายว่าเสียใจนะคะ ไม่ใช่ทำให้เสียใจ แต่ถ้าเราจะใช้ grieve ในความหมายว่าทำให้เสียใจ แล้วก็สามารถพูดได้ว่า My boyfriend grieves me by his words. My boyfriend grieves me by his word. แฟนของฉันทำให้ฉันเสียใจมากด้วยคำพูดของเขาที่พูดกับฉันออกมา หรือว่าคำพูดของแฟนฉันเนี่ยทำให้ฉันรู้สึกเสียใจมาก ดังนั้นต้องดูดีๆนะคะคำว่า grieve เหมือนกันเป๊ะ แต่ใช้ในบริบทที่ต่างกันนิดเดียวความหมายก็เปลี่ยนไปแล้วค่ะ และเราก็สามารถใช้ regret ร่วมกับ grieve ในบริบทนี้ได้เช่นกันนะคะ My boyfriend grieves me by his words and then he has to regret what he had done. My boyfriend grieves me by his word. แฟนของฉันทำให้ฉันเสียใจด้วยคำพูดที่เขาพูดออกมาเนี่ย และเขาก็จะต้อง regret what he has done ดังนั้นเขาจะต้องเสียใจในสิ่งที่เขาทำลงไป คำต่อมานะคะ คำนี้ค่อนข้างเป็นทางการ condolence condolence เป็นคำนามที่แสดงความเสียใจเช่นกัน แต่ใช้ในระดับที่เป็นทางการขึ้นมา ไม่นิยมใช้กันเองกับกลุ่มเพื่อนๆ หรือคนที่รู้จักสนิทสนมกันมากๆนะคะ อย่างที่กล่าวแล้วว่าเป็นคำที่ค่อนข้างเป็นทางการมักใช้บ่อยมากในจดหมายหรือเอกสารแสดงความเสียใจอย่างเป็นทางการ ส่วนใหญ่จะใช้เมื่อมีคนเสียชีวิตหรือว่าจากไป เช่น ในจดหมายจะเขียนว่า my condolence on the passing of ในการแสดงความเสียใจโดยใช้คำว่า condolence นี้เราอาจจะใช้ adjective หน้า condolence เพื่อเป็นการแสดง degree ของความเสียใจ เช่น my sincerest condolence on the passing of, my deepest condolence on the passing of หรือว่า my heartfelt condolence on the passing of หรือถ้าหลายคนนะคะ เราจะใช้ว่า please accept our condolences. Please accept our condolences ครอบครัวของเราขอแสดงความเสียใจด้วยค่ะต่อการจากไปของ และเราก็สามารถใส่คำคุณศัพท์เพื่อแสดงดีกรีของความเสียใจได้เช่นเดียวกันนะคะ Please accept our sincerest condolences. Please accept our deepest condolences หรือว่า please accept our heartfelt condolences ได้เช่นกันนะคะ หรืออาจจะใช้ตรงตัวไปเลยก็ได้ว่า I would like to express my condolence. I would like to extend my condolence.
คำต่อมานะคะ sorrow sorrow เป็นอีกคำที่แปลว่าเสียใจ แต่เป็นความเสียใจที่มากกว่าเสียใจธรรมดาไปอีกหนึ่งขั้น หรือถ้าจะพูดเป็นภาษาไทยก็คือความโศกเศร้านั่นเอง ตัวอย่างประโยคเช่น She looked at him with sorrow. She looked at him with sorrow. ในที่นี้ sorrow ใช้เป็นคำนามนะคะ แปลว่า เธอมองดูเขาด้วยความเศร้าสร้อย เธอมองดูเขาด้วยความโศกเศร้า อีกประโยคคลาสสิกที่เราได้ยินกันบ่อยๆ ก็คือ A day of sorrow is longer than a month of joy. A day of sorrow is longer than a month of joy. หมายความว่าหนึ่งวันแห่งความโศกเศร้า ยาวนานกว่าหนึ่งเดือนแห่งความสุขใจ เป็นสุภาษิตที่เปรียบเทียบให้เห็นว่าเวลาที่เรารู้สึกโศกเศร้าหรือเต็มไปด้วยความเศร้าโศกนั้น เราจะรู้สึกเหมือนว่าเวลามันเดินไปอย่างช้ามากๆ ตรงข้ามกับในตอนที่เรากำลังมีความสุข เพราะว่ามันเหมือนว่าเวลาผ่านไปรวดเร็วเหลือเกินนั่นเองค่ะ sorrow นะคะในที่นี้ใช้เป็นคำนาม อีกวลีหนึ่งนะคะที่แปลหมายถึงความโศกเศร้าเสียใจเหมือนกันนั่นก็คือ get the blue get the blue ซึ่งหมายถึงความโศกเศร้าเสียใจ แต่ว่าสงสัยไหมคะว่าทำไมถึงเอาคำว่า blue ที่หมายถึงสีน้ำเงิน มาใช้ในความหมายถึงความโศกเศร้าเสียใจนี้ ทั้งที่ blue เป็นสีของท้องฟ้าน่าจะหมายถึงความเริงร่าสดใส จริงๆแล้วคำว่า blue นี้มีรากศัพท์มาจากคำในภาษาอังกฤษโบราณที่หมายถึงสีน้ำเงินเข้ม ซึ่งเป็นสีของท้องทะเลหรือมหาสมุทร แต่มีช่วงหนึ่งที่ชาวตะวันตกนิยมตกแต่งโบสถ์ด้วยผ้าหรือดอกไม้สีน้ำเงิน เพื่อรำลึกถึงความตายของพระเยซู ตั้งแต่นั้นมา blue จึงเป็นตัวแทนของความโศกเศร้ามาโดยตลอดค่ะ และยังมีอีกหนึ่งที่มาก็คือในสมัยก่อน คนมักจะเดินทางด้วยเรือ ถ้าเกิดว่าในขณะที่เดินเรือนั้นมีคนในเรือเสียชีวิต ไม่ว่าจะเป็นกัปตันนายทหารเรือหรือว่าใครก็แล้วแต่ ก็จะมีการชักธงสีฟ้าขึ้น แล้วก็ทาด้านนอกของเรือด้วยสีน้ำเงิน เพื่อเป็นการไว้อาลัยและแจ้งให้ผู้ที่อยู่บนบกทราบว่ามีผู้เสียชีวิตอยู่ในเรือแล้วก็เรือนั้นกำลังจะเทียบฝั่ง ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาสี blue ก็เลยกลายเป็นตัวแทนของความเศร้าค่ะ ตัวอย่างประโยคของการใช้ blue เพื่อแสดงถึงความเศร้าก็เช่น Today I'm feeling blue แปลง่ายๆก็คือวันนี้ฉันรู้สึกเศร้าๆนั่นเอง ประโยคนี้ก็จะดูฟังเก๋กว่าการใช้ sad นะคะ หรือถ้าเกิดใครเคยฟังเพลง When I Fall in Love ของ Matthew Dean ก็คงจะเคยได้ยินท่อนฮุกที่ว่า When I fall in love with you, anything is out of the blue หมายถึงว่าเมื่อฉันตกหลุมรักเธอ ทุกทุกสิ่งก็ดูจะสดใสไปหมด แต่ในเพลงก็จะไม่พูดออกมาตรงๆว่าสดใสนะคะ แต่ใช้คำว่า out of the blue ซึ่งก็คือไม่เศร้าโศกไม่เสียใจนั่นเองค่ะ และคำสุดท้ายนะคะ hurt hurt เป็นคำกริยาที่แปลว่า เจ็บปวดใจ เจ็บใจหรือว่าผิดหวังเสียใจ แต่ถ้าเป็นคำนามก็จะหมายถึงการทำร้ายหรือการทำให้เจ็บนั่นเองค่ะ เป็นอีกคำหนึ่งที่เราจะมักได้ยินบ่อยๆนะคะ เช่น I don't want to hurt you. I don't want to hurt you แปลว่าฉันไม่ได้จะตั้งใจจะทำให้เธอเสียใจนะ หรือจะแปลว่าฉันไม่ได้ตั้งใจทำร้ายเธอเพื่อทำให้เธอเสียใจก็ได้อีกเช่นกันค่ะ เห็นไหมคะ อย่างที่กล่าวไปแล้วว่าคำว่าเสียใจ คำที่มีความหมายถึงคำว่า โศกเศร้าเสียใจในภาษาอังกฤษไม่ได้มีคำว่า sad หรือว่า sorry เพียงอย่างเดียว ภาษาไทยกับภาษาอังกฤษก็ไม่ต่างกันนะคะ มีเสียใจมาก เสียใจน้อย เสียใจอย่างเป็นทางการ แล้วก็เสียใจอย่างไม่เป็นทางการ อยู่ที่ว่าเราจะเลือกใช้คำไหนให้เหมาะสมกับรูปประโยคและกาลเทศะนั่นเองค่ะ ค่ะวันนี้เราก็ได้เรียนรู้คำศัพท์ในภาษาอังกฤษ ที่มีความหมายถึงความเศร้าเสียใจกันไปพอสมควรเลย จริงๆก็ยังมีอีกมากมายหลายคำที่แปลว่าเสียใจ แต่ก็ยังไม่ได้นำมากล่าวไว้นะคะ แต่ว่าคำที่เลือกมากล่าวในที่นี้เป็นคำที่มีใช้กันอยู่ในหนังสือบทเพลง แต่ก็อาจจะไม่ค่อยมีคนมาใช้พูดกันบ่อยเท่าใดนัก รายการของเราก็เลยนำมาให้คุณผู้ฟังได้รู้จักกัน ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้คุณผู้ฟังได้นำไปใช้ในสถานการณ์ต่างๆ ได้อย่างเหมาะสมนะคะ และในวันนี้เวลาของรายการโลกกว้างกับภาษาอังกฤษก็ได้หมดลงแล้ว พบกับรายการของเราได้ในทุกวันจันทร์และพุธ เวลา 8 นาฬิกาถึง 8 นาฬิกา 30 นาทีทาง FM 107.25 MHz สถานีวิทยุมหาวิทยาลัยนเรศวร และทาง YouTube ที่ช่อง NURADIO อีกช่องทางหนึ่งค่ะ สำหรับวันนี้คงต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อน สวัสดีค่ะ